นะ นิดเดียว นิดเดียวเอาเซตเนี้ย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 
เดี๋ยวมาดูเซตที่3ครับ ตั้งแต่เริ่มเซตมา ทั้ง2เซตนี้คะแนนก็จะคู่ขี้สูสีกันลักษณะอย่างเงี้ยครับ เซตที่3เราจะเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟก่อนครับ
ชงดีเหลือเกิน โอ้ยเกี่ยวไม่ได้ครับศศิวิมล ถ้าเราชนะชุดนี้ของเวียดนามได้ไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ ใน2ชุดที่เหลือ แต่ถ้าเกิดชุดนี้แพ้ขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน กำลังใจสำคัญครับ สุนทรี ประสบการณ์เยอะนะครับ ความนิ่งสำคัญมาก โค้ชไทยตอนนี้สีหน้าเปลี่ยนเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ พอผ่านเซตที่2มานี่ สีหน้าเริ่มวิตกกังวลครับ คืออย่างที่เรียนไปครับอย่างน้อยในทีมชุดแรกนี่จะต้องพยายามเก็บชัยชนะไว้ให้ได้ก่อนนะครับ
ชงเองกินเองครับเรียบร้อยครับศศิวิมลจันทสิทธิ์
เพราะถ้าทีมชุดแรกนี่แพ้มาก่อนนี่ภาระก็จะไปตกอยู่ในทีมชุดที่2แล้วครับเพราะฉะนั้น ขวัญกำลังใจนี่เป็นส่วนสำคัญครับ เริ่มดีนำดีครับเก็บชัยชนะได้ก่อนก็ โอกาสมากกว่าแล้วก็ การเล่นน่าจะสบายขึ้น
ผู้ตัดสินได้แก่ปาร์คยองยูนะครับเป็นคนเกาหลีครับ2-1 คะแนนครับเวียดนามนำไทยในเซตตัดสินชุดแรกชุด A จุดเสิร์ฟเธอสูงมากครับ ขาเธอยาวโอ้ยเล่นยากเล่นยากจริงๆครับชงไม่ค่อยดีครับคราวนี้รุ่งทิพย์พลาดนะครับชงให้ศศิวิมลไปกินลำบากเหลือเกิน
ชงไกลไปนิดครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยครับ
รถเฟื่อนเลยครับแบบนี้
ฉีกออกไปแล้วก็ เกือบออกไปนอกคอร์ตนี่เนี่ย ไปเอาลำบากครับศศิวิมล
จุดเสิร์ฟเธอสูงจริง เยี่ยมครับตบดีครับคราวนี้ศศิวิมล
เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงนะครับ เหงียนที่บิ๊กซุยนี่ อยู่ที่ว่าบอลแรกของเรานี่จะตั้งได้ดีหรือไม่นะครับ ข้ามไปครับเอาละครับเป็นดีครับโอ้โห
ครับอ้าว เงียนที่ไปช่วยพลาดเองครับ ลูกตกใจมั้ง <laughs> ไม่คิดว่ามันจะมาง่ายอย่างนี้
เหมือนกับขยับตัวขยับเท้าไม่ทันครับ
เท้าตายครับดูจังหวะรับลูกของเหงียนทีบิชุยนะครับ นี่ฮะมันข้ามมาแล้ว แล้วก็ตกใจนึกว่าจะมีเพื่อนมารับแต่ให้ตัวเสิร์ฟรับแบบนี้เธอก็ ผิดจังหวะไปครับ ดูนะครับคะแนนเมื่อสักครู่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือบางทีมันมีแต้มเดียวในการแข่งขันที่มันพลิกเกมทั้งเกมได้เลยนะครับ จำคะแนนเมื่อสักครู่นี้ไว้เลยนะครับที่เหงียนที่วิทุยรับพลาดแล้วครับ อาจจะพลิกสถานการณ์เข้าทางทีมไทยเลยก็ได้ครับ และ Sepaktakraw ถ้าแต้มไหลไหลยาวได้เลยนะครับ
มาตั้งยังไงครับข้ามมาก่อน
ต่อ2ยังรับได้ครับเวียดนามอ้าวพลาดอีกแล้วครับพลาดง่ายๆหลายครั้งเลยนะครับเวียดนามในช่วง4คะแนนหลังสุด ไทยแต้มเริ่มไหลแล้วครับ
ขึ้นบล็อกได้แล้วนะครับจังหวะจะตั้งจะชงแล้วดูครับเหมือนกับลังเลตัดสินใจจะเล่นยังไงแล้วก็ดูครับแป๊กไปเอง
ตอนนี้อะไรก็ดีครับทีมไทยเนี่ยฮะบอล2ก็ตบได้แล้วอ่ะเขารับก็ล้น เราเล่น2จังหวะก็สามารถทำได้แล้ว เกมพลิกจริงๆครับ จากจุดที่เหงียนที่พิทุยรับพลาดแค่นั้นแหละครับแต้มไทยไหลยาวเลย นี่เป็นการถ่ายทอดสดจากอินชอนนะครับการแข่งขัน Sepaktakraw ทีมชุดหญิงรอบรองชนะเลิศไทยกับเวียดนาม โอ้เสิร์ฟดีครับ
โอ้โห
อย่างที่บุชยเสิร์ฟดีมาก
จังหวะบางครั้งนี่ต้องอ่านเกมนะครับเพราะว่าเสิร์ฟลักษณะของเหงียนทีบิชชุยบางที ฟาดหนักฟาดเบานี่บางทีไปไม่ทันครับ
การเสิร์ฟหลังเท้าและจุดปะทะลูกสูงมากน่ากลัวครับ และด้วยประสบการณ์ของเธอด้วยนะครับ เล่นบอล2ติดบล็อก
โอ้โห ดูสิครับ รีบไปนิดครับศศิมนแต่แหมบอลจังหวะนี้มาต้องฟาดแล้วครับ แล้วเขาก็เห็นนะครับแหมดูครับ วิธีทำนี้ก็ขึ้นบล็อกแม่นยำครับ จะเปลี่ยนตัวแล้วครับ
ไทยตอนนี้เอาพยอมลงมาเลยเหรอครับ เอาพยอมศรีหงสาลงมา พยอมจริงๆแล้วตามรายชื่อต้องเล่นชุด 4 นะ
มีการปรับทีมกันนิดครับ
วันนี้พยอมต้องลงเป็นตัวสำรองแล้วครับ อ้าว
อ้าวแล้วครับ ตอนนั้นไม่รู้ มือนั้นคำที่เข่าโอ้โหโค้ชนี่ <laughs> แสดงสีหน้าวิตกกังวลครับเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เจ็บศีรษะ ไม่ทราบว่าจังหวะนี้จังหวะขึ้นบล็อกแล้วลง เนี่ยครับเท้าลงพื้นมันไม่เต็มเท้านะครับ เนี่ยครับมันไปปิ้น เหยียบโดนลูกแล้วก็เข่าลงครับมือนี่คำที่เข่านะครับ ทำดีที่ครับ โอ้โหดูครับโค้ชแสดงสีหน้า แม่แล้วตรงเข่านี่ สำคัญนะครับ เปสนามต้องเข้ามานะครับ อย่างที่เรียนไปครับว่าโอ้โหเป็นตัวฟาดที่สำคัญแล้ว คราวนี้น่าจะเจ็บหนักครับเธอ เนี่ยครับเจ็บถึงหลั่งน้ำตาเลยครับ นี่แสดงว่าอาการนั้นเจ็บหนักนะครับจังหวะลงดูครับ
อุ้ยข้อเท้า
โอ้โหครับ
ข้อเท้าหรือเข่าอะครับ แต่จับที่เข่าคือเข่าซ้ายเธอเจ็บอยู่แล้วนะครับ
ภาพช้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกับจังหวะที่ลงแล้วมันเหยียบ ลูกตะกร้อแล้วมันทำให้ขานั้นบิด
เวลาดูกีฬาเราก็ไม่อยากให้ใครเจ็บนะครับเป็นอุบัติเหตุครับจากการเล่นกีฬา
ดู
Sepaktakraw เป็นกีฬาที่ไม่มีการปะทะด้วย
แม่แล้วเป็นตัวฟาดที่สำคัญนะครับนี่ เปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยยังไม่รู้ จะยังไงเพราะคะแนนคู่ขี้สูสีแล้วเป็นเซตตัดสินในทีมชุดแรกแบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ
เวียดนามอย่างที่เรียนนะครับมีตัวสำรอง2คนนะครับเหมียนบัชแวนแล้วก็ทันทีทัว ตอนนี้พยอมลงมาพยอมเป็นตัวทำนะครับ พยอมก็ลงมาแทนศศิวิมล จริงๆแล้วพยอมนั้นฝีมือการฟาดอาจจะเป็นรองศศิวิมลแต่สิ่งที่เด่นกว่าก็คือการบล็อก
เพื่อน ก็เป็นกังวลครับ
ตอนนี้ไทยใช้ประสบการณ์ของพยอมลงมานะครับหวังว่าจะช่วยทีมได้ พยอมนั้นแข่งขันเอเชียนเกมส์มาตั้งแต่ที่ปูซานแล้วนะครับ
เอาละครับ
ยอมเลยเหรอครับ
ตัวฟาดไม่มีนะครับเนี่ยครับทำให้จะต้องยอมนะครับ
ยอมเลยครับ โอ้โหแล้วนักกีฬาเวียดนามหลั่งน้ำตาร้องไห้เสียดายแทนแล้วครับ โอ้โหเวียดนามแพ้แบบนี้มันเจ็บใจครับสำหรับนักกีฬาเวียดนามคืออย่างที่ผมได้เรียนไปอ่ะ ตัวฟาดหรือว่าตัวทำเจ็บและสำรองสองคนมีแต่ตัวชงกับตัวเสิร์ฟ
ครับ
นี่ก็คือปัญหาครับ โอ้โหก็เลยกลายเป็นว่าชุด A ไทยชนะเวียดนามไปครับทั้งที่การแข่งขันนั้นยังคู่คี่สูสีสนุกมากนะครับ
โอ้น่าเสียดายครับทีมเวียดนามดูครับ จากปัญหาอุบัติเหตุนะครับปัญหาการบาดเจ็บนี่ กองเชียร์นี่
พยอมยังไม่ทำอะไรเลย
ครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็ขึ้นบล็อกในจังหวะเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ จังหวะเป็นอุบัติเหตุนี่เพื่อนนี่เสียใจครับเสียดาย แล้วก็เป็น ห่วงกับ อาการของเพื่อนด้วยครับเพราะว่ายังไม่ทราบนะครับว่า จะมีอาการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
เฮียที่บิชุยเสียดายมากร้องไห้เลยเพราะว่าคราวนี้ก็คงจะเป็นการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งสุดท้ายของเธอด้วย
ครับ ครับ
นะครับเธอไม่ได้เจ็บนะครับเธอเป็นตัวเสิร์ฟของทีมซึ่งกำลังเล่นได้ดี กำลังเข้าฝักเลยแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ เวียดนามต้องยอมแพ้จริงๆครับในการแข่งขันชุด A ชุด B เตรียมจะลงสนามนะครับชุด B ของไทยประกอบไปด้วยเฟื่องฟ้าปัสปะสรางณัฐิยาจันทเวศแล้วก็มัสยาดวงศรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันในชุด B กันต่อนะครับ